มาจนจะกลับแล้ว
อ๋อ
เอ้ย เบา
สาวมาหา โอ้แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
จะกลับแล้ว
แล้วทำไมไม่บอกว่าจะมา
มองหาเจียนไปไหนวะ
แล้วทำไมไม่บอกนี่พ่อมาด้วยปะ
ไม่มา
โอ้แล้วทำไมไม่เอาพ่อมา
ให้คุณลุงคุยกับพ่อ
อ๋อให้คุยโทรศัพท์
คือแล้วอมบัตร
แล้ววันที่ไอ้ที่16เขาจะมามันจะมาวันที่
นกไม่ได้มา
อันนี้มายังมาเรื่อง
ก็ออกกำลังกับคุณลุง
อ๋อโอเค
จะได้ไป
มาคนเดียว
มากับลูกสาว
อ๋อลูกสาวอ๋อเขารับได้อยู่เนาะ
นั่งฟังคุณลุงพูด
อ๋อโอเคโอเค
คุณลุงก็ถามว่ามีอาการอะไรไหมไม่มี
ก็ไม่มีเสียจะมีได้ไง ขับรถมานู่นจากนู่นเลย
นกมาชัยนาทแล้วก็มาทำงานก่อนทำงานเสร็จ
อ๋อ
ก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับแล้วใช่ไหมคะพอดีจังหวะลูกค้าไม่มีแล้วน้องก็เลยว่า
อืม เออ
หนูขับรถมาพาแม่มาหน่อยเพราะแม่ไม่รู้เรื่องเส้นทาง
เออ เออเออ อ๋อที่บอกว่าเดี๋ยวมาเจอกัน
เจียนคิดว่าจะมาวันที่16
เออ ใช่คือผมจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ เราอ่ะควรทำคอนเทนต์ ควรทำอย่างที่สุดเพราะว่า เวลาที่โพสต์รูปอ่ะเรายังทำได้เลย
ค่ะ
ได้ดูคลิปที่ผมคุยกับคุณติ๋มไหม
ได้ดู
นั่นแหละคือโครงสร้างเดียวกัน มันไม่ใช่เรื่องอะไรก็ตามที่พูดไม่เก่งพูดไม่ได้ไม่กล้าไม่ใช่ เรา ถ่ายคลิปทิ้งเนี่ยผมถ่ายคลิปทิ้งเนาะ เราก็ตั้งกล้องทิ้งเลย พอตั้งทิ้งเสร็จปุ๊บ ตอนนี้เรายังไม่รู้จักพูดเรายังไม่กล้าพูดหรืออะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเป็นอุปสรรค อุปสรรคเนี่ยครับ เวลาเรา เจอมันอะ ขอให้มันมีอยู่รูปแบบอยู่3ตัวก็คือ1วิธีคิด วิธีทำ แล้วก็ลงมือทำ สิ่งที่ผมกำลังบอก นุชเนี่ย คือวิธีคิดวิธีคิดต้องแก้เลยครับว่าทำไม่ได้ พูดไม่เป็น ไม่เก่ง มันต้องเปลี่ยนเป็นว่า จะทำยังไงอ่ะมันจะได้ มันจะต้องหาวิธีเนี่ยคือวิธีคิด ที่เหลือคือวิธีทำวิธีทำก็คือก็บอกอยู่นี่ไงว่าเนี่ยก็ยังถ่ายเห็นไหมครับ ถ่าย ตอนที่เรากำลังทำหรือตอนที่เข้ามาขออนุญาตนะคะพอดีว่าอยากจะสร้างรายได้สร้างอาชีพอะไรก็ว่าไปทุกตรงๆก็คืออยากจะให้ PR ร้านแล้วก็คือมันมีเขาอยู่ในจอเราอ่ะเขาอาจจะไม่ชอบก็ถามเขาก่อน พอถามเขาได้เสร็จปุ๊บถ่ายเข้ามาที่หน้าร้านน่ะเขาต้องการทำอะไร แล้วก็ตัด นี่เขาเรียกเป็นคัด พอตัดแล้วได้เป็นคัดหนึ่งปุ๊บ เราเข้ามาตั้งกล้องตั้งให้มันเนี่ยตั้งเห็นไหมคุณนุชเนี่ยนกนุชนิดไปนู่นเลยเห็นไหม คุณนุชก็อยู่ตรงนี้ผมอยู่นี่ มันเห็นกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเอาทั้งหมดที่เรากำลังทำอะครับ สะเซตได แล้วเอามาประกอบสะก็คัดหนึ่งจะยาวแค่ไหนก็ช่างมันถ่ายมันไปตั้งกล้องไว้ เซตก็อย่างหนึ่งไดก็อย่างหนึ่ง เสร็จปุ๊บเอา3ตัวครับ ถ่ายไว้ให้มันไม่เกินอย่างละ50 วินาทีก็ได้ เป็นคัดๆแล้วเสร็จปุ๊บเอามาต่อกันเหมือนที่ผมทำให้คุณติ๋มนั่นแหละเห็นไหมร้านที่เขาตั้งวันนั้นน่ะเขาตั้งตู้ไอติมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต่อต่อต่อเสร็จปุ๊บ แล้วมารวมกัน นี่คือครั้งละ5 ถึง 10 วินาที10 วิเขาเดินเข้ามาอีก10 วิจะทำทรงอะไรดีคะ อีก10 วิคือกำลังกระทำ อีก10 วิคือทำเสร็จแล้ว อีก10 วิคือมาโชว์ผลงาน มันก็จะได้เป็น1 2 3 4 5 6 ชิ้นงานแล้วมาต่อ พอต่อเสร็จปุ๊บ เราก็พากเสียงเลย
อืมค่ะ
ตั้งแต่เข้ามานะคะลูกค้าก็น่ารักวันนี้มา ใช้บริการอีกแล้วก็ ต้องการทรง แบบนี้แล้วก็ ถึงวิธีการขั้นตอนในการทำขั้นตอนในการทำอาจจะถ่ายสักประมาณสัก5 นาทีที่เรากำลังทำเราจะได้ คนมันจะเห็นว่าเรา มืออาชีพแค่ไหนในการที่เราหยิบจับอุปกรณ์2ก็คือเขาจะได้รู้เลยว่าเราโปรแค่ไหนในการที่จะเซ็ตผมเชื่อว่าคุณมีฝีมือเพราะว่าคุณแต่งตัว
ค่ะ
คุณดูแลตัวเอง ตัวจริงของคุณน่ะ มันเป็นมากกว่าอยู่ในกล้อง โอเคนะ
ค่ะ
มันดูดีกว่า เพราะฉะนั้นน่ะพอเราอธิบายแล้วเราก็ทำ แล้วใส่เป็นคลิป พอเวลามันออกไปอะครับ ผมมองว่านั่นแหละคือหน้าร้านที่มันไม่มีหน้าร้านอันนี้อยู่ใน E24 More ยัง
อยาก
หน้าร้าน11หน้าร้านที่ผมทำอ่ะก็คือตัวที่จะเอาคลิปไปฝากไว้ พอมันฝากไว้เสร็จ คนมันก็จะได้เห็นสิ่งที่เราทำอะครับมันเป็นจุดที่ เราบอกให้เขารู้ เราแค่ทำหน้าที่บอกให้เขารู้ เป็น E24 More หรือยังบอกให้รู้ครับ ไม่ใช่บอกให้ซื้อนะ การซื้อหรือการเข้าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ แต่เราอ่ะทุกครั้งเวลาที่เราทำเช่นเราโพสต์อย่าไปบอกว่าไม่มีใครดู ไม่จริง สิ่งที่เรานำเสนอคือแค่บอกให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้
ค่ะ
กระบวนการของมันน่ะมันก็จะเดินทางคืออัลกอริทึมหรือ AI อ่ะมันจะพา สิ่งที่เราบอกคนอื่นรู้อ่ะไปหาคู่ของมันเหมือนที่คุณมาเนี่ยทำไมคุณต้องมาหาผมเห็นไหม
ค่ะ ใช่
เห็นไหมชัดเจนนะ
ใช่ ค่ะ
มันไม่ได้มีมันคือไอหมูสกปรกมันเคยอ้วนดำมันคืออะไรก็ตามทีเพื่อโหที่แบบผู้หญิงสวยคนนึงมาหา ถูกปะนี่ไง มันต้องเจอมันต้องมากอดกันมันต้องมาเหวี่ยงรัดกันนี่ไงเห็นไหมเก็ตยัง เออก็ผมก็ต้องทำให้มันชัดว่าผมทำอะไร
ค่ะ
บอกให้รู้เสร็จปุ๊บคุณก็ไปทำทำเสร็จคุณได้ความรู้สึกหรือคุณได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการ คุณก็ต้องปรากฏตัว เนี่ยทำคุณต้องทำเพราะว่าผมอยากให้คนรอบตัวมีรายได้ที่ ขอให้เข้าใจคำนี้ว่า
เอาที่เทียนพูดถึงอะไรนะ
เดี๋ยวก่อน